เดี๋ยวขอถ่ายรูปสามคนหน่อยลูก ถ่ายรูปกับแกงส้มหน่อย
เรียนอย่างเดียว
แล้วก็เดี๋ยวพี่สัมภาษณ์แกงส้มได้
เฮ้
เดี๋ยวแกงส้มสัมภาษณ์ตรงนี้เลย
ได้ครับ
เดี๋ยวโอ้เบรกกี่นาทีเอาเลยค่ะ9 นาทีโอเค แต่ว่าแฟนคลับอาจจะต้องขอเคลียร์
แฟนคลับขอข้างนอกหน่อยนะคะ
เดี๋ยวขอถ่ายรูปเขาขอถ่ายรูป
อ๋อได้
เร็วเร็วเร็ว แกงส้มแกงส้มไม่เรามีเวลา9 นาทีไง9 นาที
งั้นเดี๋ยว
เดี๋ยวสัมภาษณ์ก่อน
โอเค
กล้องไหนอะจ๊ะ
โอเค
โอเคเดี๋ยวพี่ ถามเรื่องคนเดียวเปรี้ยวได้ก่อนนะคะความรู้สึกได้เข้าชิงครั้งแรก
เล่นกันด้วย
ที่น้องสาวคนมาแล้ว น้องพูดเล่นโหยด้วย
ให้ฝาก เสียงน้อย อายุนับให้หนูนะ จะพร้อม
พร้อมครับพร้อมครับ
ได้ปะ
ได้เข้ามาสิ ถ่ายรูปเดี๋ยวนั่งแบบนี้ให้
นั่งแบบนี้คืออะไร
นั่งแบบขัดไม่ใช่ขัดสมาธินะนั่งแบบเนี้ย โอ๊ยลุกไม่ได้
เดี๋ยวอ่ะ
แป๊บหนึ่งนะ
ก็ต้องบอกว่าความรู้สึกนะฮะที่ได้เข้าชิงแบงค์อวอร์ด
ไม่ใส่เสื้อ
สาขาคนเดียวเปรี้ยวได้นะฮะ คือขอบคุณมากๆจริงคือตื่นเต้นมากๆคือเราไม่คิดว่าเราจะมีโอกาสได้เข้ามาอยู่ในแบบคือ
อยากจะลุกก็ลุกไม่ได้
นะฮะคือมันเป็นศิลปินเดี่ยวเราเข้ามาในวงการเนี่ยได้1 ปีจริงๆก็ขอบคุณมากๆที่ให้โอกาสศิลปินน้องใหม่
ก็คิดว่าเป็นเพราะอะไรเราถึงได้เข้าชิง
ถ้าถามว่าคิดว่าเป็นเพราะอะไรใช่ไหมฮะคือคงอาจจะเป็นเพราะว่าเราเวลาเราร้องเพลงเรามีความสุขกับการร้องเพลงนะแล้วก็ มีหลายๆคนเห็นนะฮะก็ขอบคุณมากที่มองเห็นกับความตั้งใจในการทำงานของเรา
เป็นศิลปินเดี่ยวยากกว่าตอนอยู่เพื่อนเดอะสตาร์
ยากกว่าไหมคือต้องบอกว่าเป็นศิลปินเดี่ยวเนี่ยคือต้องยอมรับว่ามีทั้งส่วนที่ยากกว่าตอนที่อยู่กับเพื่อนๆเดอะสตาร์เพราะว่าตอนที่อยู่ด้วยกันเนี่ยการทำงานบางทีเราก็ต้องทำงานเป็นทีมใช่ไหมฮะแล้วก็การทำงานเป็นทีมเนี่ยมันย่อมที่จะมีพลังแล้วก็มีเขาเรียกหัวคิดในการแก้ไขปัญหาเนี่ยคือร่วมกันแต่ว่าพอมาทำงานคนเดียวเนี่ยต้องอะไรที่มีปัญหาเราก็ต้องแก้ไขคนเดียวแต่ว่ามันก็เป็นการฝึกให้เราได้โตขึ้นไป
สุดท้ายฝาก
ครับก็ขอขอบคุณก่อนเลยนะฮะกับทุกคนนะครับที่ทำให้ผมได้มีโอกาสได้เข้าสู่สาขานี้นะฮะก็จะเป็นกำลังใจในการทำงานต่อไปนะฮะก็ถ้ารักกันนะครับสนับสนุนผลงานกันนะฮะก็โหวตกันเข้ามาเยอะแล้วกันนะครับกับผม Kangsom ธนทัศน์ครับ
สาขาหนึ่งค่ะเป็น
ครับ
Song of the Year นะเราพูดถึงกระแส feedback ของเพลงรักเธอ24ชั่วโมงเป็นยังไงบ้าง
ครับ ฮะ
แล้วก็ตอนที่เพลงนี้ออกมาได้เข้ามาอยู่ในอัลบั้ม Best of the Year 2012
ครับ
ต่อนะ ได้พูดถึงกระแสเพลง feedback ของเพลงรักเธอ24ชั่วโมง
ถ้าพูดถึงเพลงรักเธอ 24 ชั่วโมงนะครับ รักเธอ 24 ชั่วโมงเป็นซิงเกิลแรกในชีวิตของผมแล้วก็เป็นโอกาสแรกกับการทำงานเป็นศิลปินเต็มตัวนะฮะ ก็ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งเพลงที่แบบ คือเราไม่คิดว่าจะได้กระแสตอบรับที่ดีขนาดนี้นะฮะ ขอบคุณทุกคนมากๆ เพราะว่าเพลงนี้เนี่ยพอมาเพลงแรกมีโอกาสได้ทำงานได้ใส่ความคิดของตัวเองลงไปด้วยนะคือเป็นหนึ่งผลงานที่ภูมิใจมากๆจริงๆนะครับขอบคุณทุกคนมากๆที่ชอบเพลงนี้ครับ
ค่ะแล้วก็ให้พูดถึงเพลงที่ได้เข้ามาอยู่ใน Best of the Year
ก็คือ เราเพิ่งเข้าวงการมา 1 ปีนะฮะเป็นน้องใหม่มากจริง กับเพลงรักเธอ24ชั่วโมงเป็นเพลงที่ เราก็ไม่คิดว่าซิงเกิลแรกของเราจะได้มีโอกาสเข้าอยู่ในอัลบั้มที่เรียกได้ว่าเป็นอัลบั้มที่แบบ Best of the Year ฮะของปี 2012 คือเป็นหนึ่งเพลงที่เรารู้สึกว่าเราทำเต็มที่อะแต่ไม่คาดหวังว่าจะได้เข้าอยู่ในอัลบั้มที่ถือว่าเป็นสุดๆของปีนั้นนะฮะขอบคุณมากเลยครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
แฟนคลับได้อีกประมาณ 3 นาทีค่ะที่ถ่าย
จ้ะนั่งเลยนะ